กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ มีหนังสือเทพนิยายแสนมหัศจรรย์อยู่เล่มหนึ่ง ชื่อว่า 3 บทผจญโลกนิทานครับ และบัดนี้ครับหนังสือเล่มนี้ก็พร้อมที่จะท้าทายความสามารถของคุณในการเขียนนิทานภายใน 3 บท ดูกันซิว่าคุณจะสามารถเขียนบทนิทานของคุณและทำคะแนนได้สูงที่สุดหรือเปล่ากับ 3 บทผจญโลกนิทาน 3 Chapters ตอนนี้มาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะครับเกมนี้เล่นง่ายมากๆครับโดยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ 2 ถึง 6 คนเหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 10 ปีขึ้นไปและใช้เวลาในการเล่นประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเอง ถ้าอยากรู้วิธีการเล่นเป็นยังไง กดติดตามพวกเรา Tower Tactic Games ไว้ก่อนนะครับ เรามีทั้งบอร์ดเกมแท้ลิขสิทธิ์แปลไทย รวมถึงวิธีการเล่นอีกมากมายเลยในช่องนี้ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธี set up กันเลยครับ สำหรับ 3 บทผจญโลกนิทานนะครับ บอกอย่างนี้ก่อนละกันว่าวิธีการเล่นเนี่ยจริง ๆ มันแอบจะแตกต่างกันเล็กน้อยในจำนวนผู้เล่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าเบื้องต้น set up ให้เหมือนกันครับ เริ่มจากโทเค็นคะแนนก่อน แยกโทเค็นคะแนนในแต่ละประเภทเอาไว้ แล้ววางไว้ที่กลางโต๊ะในจุดที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ จากนั้นสับการ์ดให้เข้ากัน แล้วแจกให้กับผู้เล่นทุกคนคนละ 8 ใบ มีกี่คนก็แจก 8 ใบเท่ากัน สมมุติเล่น 4 คนแล้วกันเนาะวันนี้เราก็แจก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 ไปครบ 8 ใบเรียบร้อยปุ๊บที่เหลือขออนุญาตไว้ตรงกลางโต๊ะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพียงเท่านี้ก็พร้อมเล่นแล้วครับ ในเกมนี้นะครับเราจะเล่นกันทั้งหมด 3 เฟสด้วยกันนะครับ หรือถ้าเรียกตามเกมก็คือ 3 บทนะฮะ นั่นก็คือบทที่ 1 เลือกสรร บทที่ 2 เล่น และบทที่ 3 คิดคะแนนนั่นเองครับสำหรับวิธีการเล่น 4 คนขึ้นไปรวมถึง 3 คนนะครับ มันจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ สามารถอธิบายไปพร้อมกันได้ ส่วนวิธีการเล่นแบบ 2 คนคุณผู้ชมรอท้ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง เริ่มที่บทที่ 1 คือการเลือกสรรเองครับนำการ์ดทั้ง 8 ใบที่คุณได้ในช่วง set up เนี่ยขึ้นมาดูครับเราจะมีการ์ดจากตัวละครในโลกนิทานมากมายหลายตัวเลยทั้งเกมนี้มีการ์ดทั้งหมด 50 ใบนะครับเลือก 1 ใบที่คุณอยากเก็บไว้ เอาวางไว้คว่ำหน้าตัวเอง แล้วส่งการ์ดที่เหลือครับให้กับผู้เล่นที่อยู่ทางซ้ายมือ ผมตอนแรกมี 8 ใบจาก set up ใช่ไหมเลือกไปใบหนึ่งปุ๊บเหลืออีก 7 ใบ เราจะส่ง 7 ใบนี้ให้คนทางซ้าย เช่นเดียวกันผู้เล่นทุกคนจะทำอย่างนี้เหมือนกัน คนทางซ้ายเลือก 1 ใบ ส่งให้คนทางซ้ายของตัวเอง เลือก 1 ใบ ส่งที่เหลือให้คนทางซ้ายของตัวเอง เลือก 1 ใบ ส่งที่เหลือให้คนทางซ้ายของตัวเอง นั่นแปลว่าผมก็จะได้การ์ดเซตใหม่ที่มีเพียง 7 ใบ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าในมือเราจะเหลือการ์ด 1 ใบ นั่นแปลว่าข้างหน้าเราจะมีการ์ด 7 ใบเอาไว้เล่นในบทที่ 2 ส่วนการ์ดใบที่เหลือที่ไม่ถูกเลือกนะครับ เอาลงกล่องได้เลย อันนี้จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการเล่นสำหรับ 4 คนขึ้นไป และการ์ดที่เราแยกไว้ตอนแรกที่ไม่ได้ถูกแจกก็จะถูกคืนลงกล่องไปด้วยเช่นเดียวกันจะไม่ได้ถูกใช้หลังจากนี้อีกเลยนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเกมนี้คุณเล่นกัน 3 คนนะครับ กฎเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ ก็เริ่มต้นด้วยการเลือก 1 ใบจาก 8 ใบที่คุณได้รับตอน set up อันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วส่งการ์ดที่เหลือให้คนทางซ้ายมือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าตรงหน้าของเราจะมีการ์ดครบ 4 ใบ สมมติว่ารับไปเรื่อยๆเนาะจนตรงหน้าเรามีการ์ดครบ 4 ใบ จะเหลือ 4 ใบอยู่บนมือนะครับ อันนี้ให้ทิ้ง ลงกล่องไปได้เลย มันจะไม่ถูกใช้อีกเลยหลังจากนี้นะครับ ทีนี้ครับให้นำการ์ดที่ไม่ถูกแจกในตอน set up นะครับมาแจกให้กับผู้เล่นอีกคนละ 8 ใบทำเหมือนตอน set up เลยครับ เหลือ 2 ใบลงกล่องไปได้เลยครับ เราไม่ได้ใช้เขาอีกแล้วเช่นเดียวกัน จากนั้นทำเหมือนตอน set up เมื่อกี้เปี๊ยบเลยครับ คือเลือกอีก 4 ใบนะฮะ โดยการเลือกทีละใบแล้ววางไว้หน้าตัวเอง 7 ใบที่เหลือส่งให้คนทางซ้ายทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนหน้าเรามีการ์ดครบ 8 ใบก็คือเลือกเพิ่มอีก 4 เรียบร้อยนะครับ จะเหลือการ์ด 4 ใบบนมือ ทิ้งลงกล่องไปได้เลย เราไม่ได้ใช้เขาอีกแล้วนะครับอ่ะหลายคนงงอ้าวแล้วเล่น 4 คนขึ้นไปทำไมใช้ 7 ใบ ใช่ครับ ถ้าเราเล่น 3 คนเราจะใช้การ์ด 8 ใบนะครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าการ์ดใบไหนน่าเก็บบ้างนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้จักส่วนประกอบแต่ละส่วนในการ์ดแต่ละใบกันก่อนนะครับ หลักๆจะมีอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน เริ่มจากส่วนข้างบนสุดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นชื่อการ์ดนั่นเองนะฮะ ก็เป็นชื่อตัวละครนั่นแหละ เอาง่ายๆ matching กันกับรูปตัวละครนะ อันนี้ไม่มีอะไร ถัดมาครับมุมซ้ายบนเนี่ยจะเป็นตัวเลขของค่าพลัง มีตั้งแต่ 1 ถึง 50 ใช่ครับ เกมนี้มีการ์ด 50 ใบ เลขค่าพลังจะไม่ซ้ำกันเลย ถัดลงมานิดนึงครับ จะเป็นไอคอนบอกประเภทของตัวละครนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์อยู่ในรูปวงกลมแบบนี้ ในเกมนี้จะมีประเภทตัวละครอยู่ทั้งหมด 8 ประเภทโดยการแยกตามไอคอน 8 รูปแบบ สุดท้ายด้านล่างตรงนี้ครับก็คือความสามารถของตัวละครแต่ละตัวนะฮะแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน โดยปกติแล้วความสามารถของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะเอามาใช้คิดคะแนนทั้งในบทที่ 2 และบทที่ 3 นะครับ ยกเว้นแต่ว่าการ์ดบางใบถ้าเขามีสัญลักษณ์ของเลข 2 หรือเลข 3 ก็ตามแต่ความสามารถนั้นนะครับจะถูกคิดคะแนนแค่ในบทที่ระบุเอาไว้ในช่องนี้นั่นเองครับ หลังจากเลือกสรรการ์ดเรียบร้อยก็เข้าสู่บทที่ 2 ครับ นั่นคือการเล่นนั่นเองฮะเกมจะเริ่มต้นจากผู้ที่เห็นกระต่ายเป็นคนล่าสุดนะครับ แล้วก็วนไปในทิศตามเข็มนาฬิกา สมมุติว่าผมละกันเป็นคนเห็นกระต่ายมาล่าสุด ผมก็จะได้เริ่มคนแรกนะครับ เมื่อถึงตาของคุณครับ ให้เลือกการ์ดบนมือ1ใบแล้ววางหงายไว้ที่บนโต๊ะนะครับ อย่างสมมุติผมเลือกปีเตอร์แพนละกันลงปาบเข้าไป เมื่อผมเล่นเสร็จผู้เล่นที่อยู่ทางซ้ายก็จะได้เล่นต่อนะครับ เมื่อผู้เล่นทุกคนลงการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเรียกตรงนี้ว่า trick แล้วเราจะมาดูว่าใครชนะใน trick นี้นะครับผมโดยดูจากเลขค่าพลังที่อยู่มุมซ้ายของการ์ดทุกใบที่ลงมานะฮะการ์ดใบไหนมีเลขค่าพลังสูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะใน trick นั้น แล้วก็จะได้รับโทเค็นดาวไปเลย 1 ชิ้น ทีนี้มาดูกันเรามี 9 เรามี 30 เรามี 36 36 ถือว่าเป็นเลขที่สูงที่สุด ดังนั้นผู้เล่นคนนี้จะได้รับโทเค็นดาวไปเลย 1 ชิ้นครับ จากนั้นนะครับให้ผู้เล่นแต่ละคนดูความสามารถที่อยู่ด้านล่างของการ์ดแต่ละใบ หากเข้าเงื่อนไขนะครับก็จะได้รับโทเค็นคะแนนตามที่ระบุไว้มาดูทีละใบกันนะครับ อย่างเช่นผมลงปีเตอร์แพนความสามารถเขาบอกว่าจะได้รับโทเค็นหัวใจสำหรับการ์ดประเภทเด็กแต่ละใบที่เป็นใบอื่นแปลว่าตัวเองไม่นับดูกันปุ๊บตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่มีคุณปีเตอร์แพนของผมก็จะไม่ได้อะไรเพิ่ม คุณโทรตรงนี้มีสัญลักษณ์บทที่ 2 ตอนนี้บทที่ 2 อยู่ดังนั้นคิดคะแนนตอนนี้เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าหากคุณชนะใน trick ได้รับโทเค็นดาวอีก 1 ชิ้น อ่ะเราชนะใน trick เพราะฉะนั้นได้ด้วยอีก 1 ชิ้นนะครับแล้วก็มาที่คุณกระต่ายขาวเขาบอกว่าความสามารถออกในบทที่2นะครับหากเปิดการ์ดใบนี้เป็นใบสุดท้ายใน trick ได้รับไปเลย 1 หัวใจ ซึ่งเล่นคนสุดท้าย เปิดใบสุดท้ายเอาหัวใจไปเลย 1 ชิ้นนะครับและถ้าหากว่าเป็นการ์ดที่มีคะแนนน้อยที่สุดใน trick รับไปอีก 1 หัวใจ ซึ่งค่าพลังน้อยที่สุดจริงๆนะครับผมก็เอาไปอีก1หัวใจตามความสามารถของเขา เมื่อทำความสามารถครบทุกคนใน trick นั้นแล้วนะครับผมให้หยิบการ์ดของคุณมาวางหงายไว้หน้าตัวเองนะครับผมเราจะไม่ใช้มันอีกจนกว่าจะถึงบทที่3อ่ะทุกคนก็เก็บไปเอาโทเค็นคะแนนของตัวเองไปด้วยนะครับจากนั้นในรอบต่อๆไปนะครับผู้ที่ชนะใน trick ที่แล้วในกรณีนี้คือพี่คนนี้นะครับก็จะได้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ต้องลงการ์ดและเราก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าการ์ดในมือจะหมดนะครับมีกี่ใบเล่นให้หมดถ้าเล่น4คนขึ้นไปเล่นให้ครบ7ใบถ้าเล่น3คนเล่นให้ครบ8ใบเท่านั้นเองเมื่อไม่มีการ์ดเหลือบนมือแล้วเราจะไปคิดคะแนนกันครับ เมื่อจบบทที่ 2 แล้วก็จะเข้าสู่บทที่ 3 การคิดคะแนนนั่นเองครับให้นำการ์ดที่อยู่ด้านหน้าของเรามาคิดคะแนนจากความสามารถของการ์ดแต่ละใบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะแตกต่างจากบทที่ 2 นิดนึงในบทที่2เนี่ยเราจะคิดความสามารถจากการ์ดของผู้เล่นอื่นถูกไหมแต่ในบทที่3ครับเราจะคิดคะแนนจากการ์ดของเราบนมือที่เราเล่นไปทั้งหมดนี่แหละตามที่เรา draft เลือกไว้ตอนบทที่1เนาะก็ให้ไล่คิดคะแนนทีละใบนะครับโดยเรียงลำดับยังไงก็ได้นะครับเพราะยังไงสุดท้ายทุกใบถูกคิดคะแนนเหมือนกันหมดก็ให้ดูความสามารถด้านล่างการ์ดแต่ละใบนะครับหากเข้าเงื่อนไขก็จะได้รับโทเค็นคะแนนตามที่ระบุไว้นะครับลองมาคิดคะแนนของพี่คนนี้หน่อยดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าชายกบก่อนก็บอกว่าหากมีการ์ดอื่นที่มีสัญลักษณ์ราชวงศ์จะได้รับโทเค็นหัวใจ2อันนะครับมีไหมอยู่นี่ไงเอาไปเลย2หัวใจปึ๊บ อันนี้วางไว้จะได้รู้ว่าคิดคะแนนแล้วนะครับพินอคคิโอบอกว่าหากมีการ์ดเจเปโตเบอร์26ได้รับไปเลย3หัวใจอันนี้ไม่มีเนาะก็ไม่ได้อะไรมาที่เกรเทลบอกว่าถ้ามีฮันเซล จะได้โทเค็นหัวใจไม่มีเพราะว่าฮันเซลอยู่กับคนอื่นไปแล้วแล้วก็หากมีการ์ดแม่มดเบอร์44ไม่มีนะครับอ่ะก็ไม่ได้อะไรมาที่กระต่ายขาวครับอันนี้ความสามารถออกในบทที่2เท่านั้นตอนนี้บทที่3แล้วข้ามได้เลยมาที่ Tweedledee บอกว่าหากมีการ์ด Tweedledum ได้หัวใจ1อันไม่มีไม่ได้อะไรมาที่คนแคระผู้เป็นมิตรนะครับมีสัญลักษณ์บทที่3นั่นแปลว่าบทที่2ไม่ได้คิดคะแนนอะไรนะครับบทนี้เขาบอกว่าหากคุณมีโทเค็นหัวใจอย่างน้อย4ชิ้นรับไปเลยโทเค็นหัวใจอีก4ชิ้นตอนนี้เรามีนี่มี2ของเดิมมีอีก4โอ้เหลือแหล่ครับเพราะฉะนั้นเอาไปเลยอีก4หัวใจมาที่เจ้าหญิงบอกว่าหากมีการ์ดมังกรเบอร์50ได้โทเค็นคะแนนอย่างละชิ้นไปเลยเผอิญเราไม่มีก็ไม่ได้อะไรอ่ะทีนี้มาดูใบสุดท้ายครับนางฟ้าแม่ทูนหัวใจร้ายนะครับเขาบอกว่าจะได้รับโทเค็นเพชรสำหรับสัญลักษณ์วายร้ายแต่ละอันนะครับไม่ได้บอกว่าวายร้ายอื่นเพราะฉะนั้นนับตัวเองด้วยนะฮะแม่โชคดีเหลือเกินในมือเราคนดีล้วนเลยไม่มีใครเป็นวายร้ายสักคนดังนั้นนับแค่ตัวเองมี1สัญลักษณ์ก็ได้ไปอีก1เพชรแล้วทุกคนก็คิดคะแนนของตัวเองไปนะครับคิดจนเสร็จเรียบร้อยเอาโทเค็นทุกอย่างมารวมกันก็อาจจะมีคนได้โทเค็นหัวใจมากขึ้นมีคนได้โทเค็นเพชรมากขึ้นมีคนได้โทเค็นดาวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ ก่อนที่จะนับคะแนนรวมนะครับให้ดูที่โทเค็นเพชรครับใครที่มีโทเค็นเพชรมากที่สุดจะได้รับโทเค็นเพชรเพิ่มไปอีก 4 ชิ้นนี่เอาไปเลยและถ้าเกิดว่ามีผู้ที่ได้โทเค็นเพชรสูงสุดเท่ากันอันนี้ไม่ต้องหารไม่ต้องแบ่งได้ไปเลยคนละ 4 ชิ้นนะครับเอาไปเลยเต็มเต็ม เมื่อคิดคะแนนในช่วงบทที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาโทเค็นทั้งหมดมารวมคะแนนกันนะครับโดยโทเค็นดาวแต่ละชิ้นจะมีค่าชิ้นละ 2 คะแนนโทเค็นรูปหัวใจแต่ละชิ้นครับมีค่าชิ้นละ 1 คะแนนส่วนโทเค็นเพชรนะครับทุกๆ 2 ชิ้นจะมีค่า 1 คะแนนนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีโทเค็นเพชรแค่ชิ้นเดียวอันนี้ไม่ได้คะแนนนะครับผมเราจะไม่คิดเป็น 0.5 ให้เนาะเอาคะแนนทั้งหมดบวกรวมกันครับใครมีคะแนนสูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปหากคะแนนเท่ากันให้ดูการ์ดที่คุณเล่นไว้ในบทที่2นะครับใครลงการ์ดที่มีเลขสูงกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นสำหรับ 2 คนกันบ้างนะครับเขาจะมีวิธีการเล่นที่ต่างจากเดิมเล็กน้อยนะฮะหลักๆคือจะมีดวงวิญญาณมาเล่นพร้อมกับคุณในช่วงบทที่2นะครับเริ่มต้นเล่นทีละบทก่อนนะครับเริ่มจากบทแรกคือการคัดสรรแจกการ์ด8ใบเหมือนเดิมให้กับผู้เล่นแต่ละคนนะครับในที่นี้คือสมมุติเป็นคุณกับผมแล้วกันเนาะคุณเอาไปก่อน8ใบผมก็เอามา8ใบจากนั้นครับเลือกการ์ดในมือของเรา1ใบวางไว้ด้านหน้าของตัวเองเลือกใบที่ชอบเอาแบบที่ใช่แล้วก็วางคว่ำไว้1ใบจากนั้นครับเลือกการ์ดอีก1ใบเป็นการ์ดสำหรับดวงวิญญาณโดยให้คุณเลือกการ์ดแล้ววางไว้ในกองด้านขวามือของคุณแบบคว่ำนะฮะนั่นแปลว่าบนมือของคุณการ์ดจะลดลงไป2ใบเนาะจาก8ก็จะเหลือ6และแน่นอนนะครับคุณก็จะทำแบบนี้เช่นเดียวกันอ่ะผมกางให้คุณเลยอ่ะคุณชอบใบไหนคุณเอานิ้วแตะให้หน่อย โอเคอ่ะหยิบไปเลยครับวางคว่ำไว้เลย เอา1ใบให้ดวงวิญญาณครับ ปั๊บวางคว่ำไว้ทางขวาของตัวเองนั่นแหละเยี่ยมมากทีนี้เหลือคนละ6ใช่ไหมทำเหมือนการเล่นปกติครับสลับกองกันแล้วก็เลือก1ใบให้ตัวเอง1ใบให้กองดวงวิญญาณนะครับมีมือมาแล้วเรียบร้อยยอดเยี่ยมนี่คุณก็เลือกไปดอกจันเล็กๆนิดเดียวนะครับเราเนี่ยยังสามารถดูการ์ดของตัวเองได้อยู่ว่าเอ๊ะเลือกอะไรลงไปนะครับเพื่อเป็นการประกอบ combo กันไว้คิดคะแนนในตอนบทที่3แต่คุณจะไม่สามารถดูการ์ดของดวงวิญญาณได้แม้คุณจะเป็นคนลงเองก็ตามนะครับแต่นั่นไม่ใช่การ์ดของคุณอีกต่อไปดังนั้นคุณดูกองเขาไม่ได้เนาะให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไม่มีการ์ดบนมือนะครับเมื่อการ์ดหมดมือก็จะมีการ์ดอยู่4กองและแต่ละกองก็จะมีการ์ด4ใบแต่ว่าในเกมนี้เราต้องการการ์ด8ใบเหมือนการเล่น3คนครับดังนั้นแล้วครับแจกการ์ดอีก8ใบให้กับพวกเราทั้ง2คนจากนั้นครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างจนการ์ดหมดมือจะได้กองการ์ดทั้งหมด4กองแต่ละกองก็จะมี8ใบนะครับมีกองของผมมีกองของคุณแล้วก็กองของดวงวิญญาณทั้ง2กองนะครับก่อนที่จะไปบทที่2ให้ทำการสับกองการ์ดของดวงวิญญาณสับแยกกันนะครับอย่าเอามารวมกันเพราะว่าดวงวิญญาณนั้นดวงใครดวงมันสับเสร็จปุ๊บแยกไว้สับอีกกองให้เข้ากันปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เริ่มเกมในบทที่2ได้เลยครับ เราก็จะเข้าสู่บทที่ 2 กันนะครับ นั่นแปลว่าการ์ดที่ไม่ถูกใช้เอาออกจากเกมได้เลยครับ แล้วก็ทำการหาผู้เล่นคนแรกครับ เหมือนเดิมใครเห็นกระต่ายคนล่าสุดได้เล่นก่อนนะครับ สมมุติว่าเป็นผมละกัน ผมก็จะเลือกการ์ดหนึ่งใบจากบนมือออกมานะครับ นี่ละกันสโนไวท์ลงไปก่อนปาบทีนี้มันก็จะวนซ้ายตามกติกาปกติถูกต้องไหมฮะ แต่ทีเนี้ยคนทางซ้ายเราดันเป็นดวงวิญญาณครับ วิธีการก็คือหยิบการ์ดใบบนสุดขึ้นมาแล้วเปิดเลยครับ แล้วก็เลือกกัน คุณก็เลือกหนึ่งใบอ่ะเชิญครับ อ่ะเลือกเสร็จปุ๊บดวงวิญญาณอีกตนก็อ่ะเปิดใบบนสุดแล้วก็วางไว้ เมื่อมีการ์ดครบทุกใบใน trick แล้วนะครับ ก็คิดคะแนนเหมือนกับปกติได้เลยนะครับ ก็คือใครที่มีค่าพลังสูงที่สุดก็จะชนะใน trick นั้น เล่นเหมือนปกตินั่นแหละว่าง่ายๆ เพียงแต่ว่าถ้าดวงวิญญาณเขาได้คะแนนไม่ต้องเอาโทเค็นให้เขานะครับ คิดแค่เรา 2 คนก็พอ อย่างกรณีนี้อ่ะสักนิดหนึ่งละกันการ์ดผมสโนไวท์เนี่ยบอกว่าจะได้รับโทเค็นหัวใจสำหรับสัญลักษณ์คนแคระแต่ละอันอ่ะมี 2 อัน ผมได้ 2 หัวใจมาที่การ์ดของคุณนะครับหัวหน้าคนแคระอันนี้ก็จะบอกว่าจะได้รับโทเค็นเพชรสำหรับสัญลักษณ์คนแคระแต่ละอัน นับตัวเองด้วยเนาะเพราะไม่ได้บอกว่าคนอื่นเนาะได้ 1 ได้2อ่ะก็เอาเพชรไป2อ่ะแล้วก็แยกกันนะครับผมเอาไปวางหงายหน้าตัวเองเหมือนเดิมของดวงวิญญาณก็แยกไว้ แล้วก็เริ่มต้นรอบใหม่นะครับผมจากคนที่ชนะใน trick ที่แล้วนะครับถ้าเป็นดวงวิญญาณอ่ะก็เปิดของดวงวิญญาณก่อนเท่านั้นเองแล้วก็วนซ้าย เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าการ์ดทั้ง 8 ใบจะเล่นกันครบถ้วนนะครับแล้วก็ไปคิดคะแนนในบทที่ 3 เหมือนเดิมเลยใครคะแนนสูงกว่าก็เป็นผู้ชนะไปครับ และนี่ก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดของ 3 บทผจญโลกนิทานหรือ Three Chapters นั่นเองครับ ตอนนี้มาเป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะฮะ ลิขสิทธิ์แท้แปลไทยโดย Tower Tactic Games นั่นเองนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับวิธีการเล่นเกมนี้และเกมอื่นๆ กดเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่มาคุณจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ รวมถึงว่าถ้าเกิดคุณอยากเป็นเจ้าของเกมนี้ หรือเกมอื่นๆของพวกเราแล้วก็ตามไปดูในลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับผมจะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายอยู่ครบถ้วนเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ